รถค่ะมันไม่ที่คิดดีหรอไม่ใช่ค่ะเธอจะขับรถฉัทนทำไม FCTV <MC> นี่สวัสดีค่ะทุกคนก็ได้ยอยู่กับเกม น,นี่เขียนว่า ec อันนี้ ec เราเอา e y กันก่อนนะคะ ec e y มี12ชิ้นอุ้ยกอดไงถ้าเป็นกอดม้น,นมนนีเคนดี้ดิไงเอออุ้ยมีเคนตี้เต็มเลย มาได้สามิ้นเฮ้ยเยอะเยอะมากเลยอ่ะที่เจอมาหกิ้นแล้วนี่ตรงนี้มันเยอะม,มากเลย,ยบ <c oughs> ูเคเวน่นนั่นแหละ้บูเคเวน่นได้หายได้สิบิ้นแล้ว ่ะตัดอู้สิองนี่เจ๊นี่อ่ครบแล้วดีจ้รถตกตไอ้ิ๋งนี้มันได้ตกแต่งรถค่ะ ต่อไปอ่ะรอบนึ่งค่ะเจีนี่อ่ะบปล่าจีไม่ต้องหารอบนี้ดีไม่ได้หารอบนี้เป็รอแป่โบก่อนหาเขาพี่ยังยังเลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะเกือบสิสองค่ะครบแล้วเธอแลค่ะใช่เอาจากนี่วางไว้ถนนเลยเฮ้ยลางมาวางรถที่ถนนหรอคะ ทช่ปุ่มเดินไงเจอดตรงแถวทั้งจอไ้เธอ,อถ้าเธอขับไม่เป็นเธอก็ลบรถเยอะเธอจะหาแคตตี้อันต่อไปไหมอ,อ่าฝนตกเราจะหายังไงคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย